วันนี้ก็เลยอยากจะตั้งคำถามชวนคุณศานนท์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ มาเล่าให้ฟังว่าโจทย์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เห็นโจทย์คือตอนฟังผู้ว่าชัชชาติหาเสียงเนาะมี เก้า ด้าน เก้า ดี
ครับ
แล้วก็มีโจทย์เรื่องเกี่ยวกับ Open Data เต็มไปหมดเลย แล้วมีคำว่า Open ในหลาย ๆ มิตินะครับ เชิญครับ
ได้เลยครับครับ
เราลองให้คุณศานนท์มีเวลาสัก สิบห้า นาที แต่ระหว่างนี้ผมจะแอบถามแทรกไปด้วยนะครับเชิญเลยครับ
ได้เลยครับยินดีครับ ครับก็เอ่อในอันนี้สไลด์มันขึ้นแล้วไหมครับโอเคครับก็จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยหลักการสำคัญของท่านผู้ว่าก็จะมีอยู่ประมาณห้า ห้า หกข้อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ะ ที่เมื่อกี้ทางทางคุณโก้พูดถึงว่าเราเข้ามาสิบห้าเดือนเนี่ยจริงหัวใจของการบริหารเนี่ยมีอยู่ห้าข้อ ข้อแรกก็คือการทำเส้นเลือดฝอยนะท่านผู้ว่าพูดอยู่ตลอดแต่การทำเส้นเลือดฝอยเนี่ยต้องต่อยอดกับเส้นเลือดใหญ่ด้วยนะครับข้อที่สองคือการเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางข้อที่สามคือการเอาเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการเมืองให้มากขึ้นเพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพของเมืองนะครับข้อที่สี่คือเรื่องของความโปร่งใสเวลาไปถามใครเนี่ยสิ่งแรกที่พูดถึงกรุงเทพมหานครก็คือ ไม่ค่อยโปร่งใสนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในหัวใจของการพัฒนานะครับแล้วข้อสุดท้ายคือการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนไอ้ห้าข้อนี้ก็จะเป็น key driver สำคัญเลยในการทำงานทั้งหมดนะครับ การจะเป็นห้าข้อนั้นได้ทั้งการมีส่วนร่วมการใช้เทคโนโลยีการเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางการต่อยอดงานเส้นเลือดฝอย การโปร่งใสต่างๆเนี่ย ผมขมวดทุกอย่างด้วยโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Open Bangkok ครับซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ที่ ขยายผลมาเป็นห้า Open ก็มีคณะกรรมการ Open Bangkok ที่มาช่วยกันระดมความคิดครับแล้วก็แตกงานออกมาเป็นห้าเรื่องก็จะมี Open Data Open Service Open Contract Open Innovation แล้วก็ Openpolicy นะครับ ผมอาจจะไล่ไปเร็วๆนะครับ Open Data วันแรกๆเราก็มาถึงเราก็เปิดงบประมาณเลยวันนี้ก็เป็นงบประมาณที่เอาตรงๆก็คือเราเราเพิ่งเข้ามาก็จะเป็นงบประมาณดั้งเดิมที่ทาง ทีมบริหารชุดก่อนทำไว้นะครับมาถึงเราก็เอาข้อมูลเปิดแล้วก็ทำเป็น Machine Readable File ให้คนสามารถไปวิเคราะห์ได้เลยนะครับพอมันเป็นไฟล์ Excel เป็นไฟล์ ซี เอส วี เนี่ยมันเอาไปต่อยอดได้หลายเรื่องเอาไปวิเคราะห์ได้ ร้อยแปดพันเก้า เลยนะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ทางทีมผู้บริหารสามารถที่จะกำหนดงบประมาณได้แล้วนะครับปีนี้เราตั้ง งบประมาณแบบสมดุลเหมือนเดิมเราได้งบประมาณ เก้าหมื่น ล้านนะครับก็ สัดส่วนต่างๆก็เปิดเผยใน เว็บไซต์ Open Data ของเราแล้วนะครับก็สามารถไปวิเคราะห์ได้เลยเช่นกันว่า ปี งบประมาณหกเจ็ดของปีนี้เราให้น้ำหนักกับเรื่องอะไรไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ เสนอแนะทางกรุงเทพมหานครได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นสัดส่วนนะจะเห็นว่าสำนักโยธาสำนักระบายน้ำจะได้เยอะเพราะว่าเราต้องแก้ปัญหาจุดเสี่ยงน้ำท่วมหลายจุดแล้วก็พวกฟุตบาททางเท้าต่างๆนะครับก็ภาพรวมประมาณนี้ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็เอาไปลงได้แต่ที่ไฮไลท์สำคัญคือเส้นเลือดฝอยครับจะเห็นว่างบประมาณลงไปที่กลุ่มเขตเนี่ยเยอะเป็นประวัติศาสตร์นะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับไปอยู่ที่กลุ่มเขตนะครับเขตบางเขตไม่เคยได้บริหารงบเป็นร้อยล้านเลยนะครับปีนี้ก็ได้งบหลายร้อยล้านลงไปที่เขตเพื่อที่จะแก้ปัญหาเส้นเลือดฝอย นี่ก็เป็นการแบ่งสัดส่วนให้เห็นง่ายๆนะครับ มากกว่านั้นมากกว่าเรื่องข้อมูลงบประมาณเนาะมันก็จะมีเรื่องของข้อมูลที่เป็น ข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตซึ่งกทมก็ต้องทำ ทำงานร่วมกับทาง รัฐบาลที่เป็นคนกำหนด Data Set ต่างๆว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะครับก็ร่วมกับทาง ดี จี เอ ก็จะเห็นว่ามีสิ่งที่ ดี จี เอ ต้องต้องต้องการให้เราทำในฐานะท้องถิ่นเนี่ยมีอะไรบ้างครับ นั่นคือ national standard แต่ว่าอันที่เราทำเพิ่มเข้ามาตรงกลางที่เรียกว่า user centricity เนี่ยคือเราไปทำ survey ครับกับประชาชนนะ ว่าเขาอยากรู้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับไม่ใช่แค่ที่ ดี จี เอ กำหนดอย่างเดียวแต่เราจะมาเน้นในส่วนที่ประชาชนต้องการอย่างเช่นประชาชนอยากรู้ข้อมูลงบประมาณประชาชนอยากอยากรู้ข้อมูลการเดินทาง ประชาชนอยากรู้ข้อมูลของการแพทย์ต่างๆเราก็ต้องทำพวกข้อมูลพวกนี้เข้าไปใน Open Bangkok ให้ได้นะครับอันนี้ก็ได้ความร่วมมือจากทาง จี บี ดี ไอ นะครับตอนนี้เข้าใจว่าเป็น บี ดี ไอ แล้วใช่ไหมหรือก็เป็นหน่วยงานของของ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเราก็เลยปรับโฉมของเว็บไซต์ใหม่ถ้าใครเข้าลิงก์นี้นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์เอ่อเอ่อ data dot bangkok dot go dot th ทำให้คนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นแล้วก็ผมเชื่อว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ มันเข้าถึงง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับปัจจุบันก็มี Dataset ประมาณพันกว่าชุดข้อมูลละนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพัฒนาเพิ่มขึ้นต่อไปนะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็จะเป็นไฟล์ที่ไม่ใช่ไฟล์ document อย่างเดียวแต่ว่าเป็นไฟล์ Excel เป็นไฟล์ ซี เอส วี ที่เอาไปวิเคราะห์ได้นะครับที่บอก อีกไฮไลท์หนึ่งของ Open Data คือเราทำการพัฒนาเส้นเลือดฝอยผ่านแอปพลิเคชันจริงๆก็คือ ไลน์ นี่แหละคือ Traffy Fondue นะครับเป็นเอ่อเป็นระบบที่เขาจริงสร้างมานานละก่อนเราเข้ามาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว แล้วก็พอท่านท่านผู้ว่าเอามาใช้เนี่ยเอ่อแล้วก็ประชาสัมพันธ์หนักๆแล้วก็ให้ทางผู้บริหาร ต้องบังคับให้ทุกคนต้องใช้ตามเนี่ยมันเกิดความเชื่อมั่นขึ้นแล้วก็ทำให้คนมาใช้มากขึ้นนะครับก็จะเห็นปัญหาต่างๆถูกรายงานเข้ามาแล้วก็มีรูปขึ้นเลยว่าก่อนหลังเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีการแก้ไขไม่แก้ไขประชาชนสามารถ reopen ได้ถ้าเขาไม่ได้รับสิ่งที่เขาต้องการนะครับเอา ประชาชนเป็นที่ตั้งอย่างที่อย่างที่เราบอกไปในหลักการนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีประมาณสามจริงๆตัวเลขนี้ตัวเลขเก่านะที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่น แล้วเราแก้ประมาณเกือบเกือบ สามแสน เรื่องแล้วนะครับ นี่เป็นสถิติที่ผมว่าน่าน่าสนใจมากก็คือเราจะเห็นว่าการแจ้งเรื่องของประชาชนเนี่ยไม่มีเวลาราชการ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยประชาชนแจ้งนอกเวลาราชการนะครับงั้นเจ้าหน้าที่ก็สามารถรับได้ตลอดเวลา ก็จะเห็นว่าการรับของเจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างตอบรับประชาชนมากขึ้นนะครับ หรือว่าการแก้ไขก็ตาม เราจะเห็นว่าเวลาของการแก้ไขมันลดลงเนาะจากเดิมเนี่ยรอต้องเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อย ชั่วโมงเนี่ยเหลือแค่ สามสิบ กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าเอ่ออันนี้คือภาพรวมของการแก้ไขปัญหาเร็วขึ้น สิบเอ็ด เท่านะครับ อันนี้ก็เป็นการให้ดาวแล้วก็มาประเมินด้วย คือพูดง่ายๆว่าทุกเขตเนี่ยจะถูกประเมินด้วยการให้ดาว การแก้ไขปัญหาเร็วขึ้นหรือไม่เร็วขึ้นนะครับ จากแพลตฟอร์มที่เป็นเรื่องการร้องเรียนเนี่ยมันนำไปสู่การบริหารจัดการเมือง ก็คือผู้อำนวยการเขต ฝ่ายโยธา ฝ่ายเทศกิจ ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีคะแนนของทัฟฟี่ฟองดูในการให้คะแนนด้วย แล้วก็ล่าสุดท่านผู้ว่าให้นโยบายว่าโบนัสของข้าราชการเนี่ยก็จะมีการเอาทัฟฟี่ฟองดูไปประเมินโบนัสด้วย ว่าจะได้เพิ่มได้น้อยยังไงนะครับ นี่ก็เป็น dashboard ประชาชนสามารถเข้าถึงได้เลย แล้วก็เป็น Open Data ที่สามารถเข้าไปดูได้ว่าเรื่องไหนที่ประชาชนให้ความสำคัญมาก ให้ความสำคัญน้อยนะครับ เราทำงานร่วมกับทาง โอ ดี ไอ ซึ่งเป็นสถาบัน Open Data ที่เอ่อเอ่อที่อังกฤษนะครับ ทาง โอ ดี ไอ ก็มาช่วยในการพยายาม synchronize ภายใน ภายนอกเราทำได้ดีแล้ว แต่ภายในเนี่ยไซโลมาก อย่างเรื่องเรื่องนึงเนี่ยข้อมูลประมาณห้าชุด สำนักโยธาใช้ชุดหนึ่ง จราจรใช้ชุดหนึ่ง ระบายน้ำใช้ชุดหนึ่ง ถนนเส้นเดียวกัน มีโค้ดห้าอันเนี่ยเราก็เอามา synchronize ใหม่ แล้วก็ได้ทาง ยี่สิบสี่ หน่วยงานที่กรุงเทพมหานครมีเนี่ยมาร่วมไม้ร่วมมือกัน แล้วก็ร่วมจูนข้อมูลร่วมกันครับ Open Service เราอันนี้ผมว่ายากที่สุดเลยคือการพวกขอใบอนุญาตต่างๆ พวกขอ ทะเบียนรับเบี้ยคนพิการ หรือการประกอบธุรกิจอาหารต่างๆนะครับ ปัจจุบันเราเริ่มสามบริการหลักๆที่ให้สามารถขอออนไลน์ได้นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ปัจจุบันพัฒนา dashboard ขึ้นมาให้สามารถที่จะ ประเมินคล้ายๆฟองดูได้นะครับ ก็ยังอยู่ในกระบวนการที่พัฒนาอยู่ อนาคตเราอยากให้ทุกคนไม่ต้องไปที่สำนักงานเขตเลย สามารถขอทุกอย่างผ่านออนไลน์ได้ ถ้าไปก็ไปรับของไปรับบัตรไปใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ทุกอย่างขึ้นออนไลน์ให้หมด นะครับ OpenContract นะครับ แล้วก็จริงแล้วเป็นประเด็นที่เราพยายามทำมาเยอะนะครับ แต่ว่ากรุงเทพมหานครก็จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขของกรมบัญชีกลางเนาะที่จะบังคับอยู่แล้วว่าจะต้องเปิดข้อมูลไม่เปิดข้อมูลอะไรนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า อี จี พี ดอท Bangkok ที่มีการเปิดเผยสัญญาทุกสัญญาของกทมนะครับ แต่ว่าผมว่า barrier สำคัญเนี่ยคือ อี จี พี เนี่ยมันเป็นเหมือนขาเข้าขาเริ่ม แต่พอขาลงพูดง่ายๆพอเราได้ผู้รับจ้างแล้วเนี่ยมันไปใช้อีกระบบหนึ่ง พอระบบที่มันไม่ sync กันเนี่ยมันทำให้เวลาได้ผู้รับจ้างแล้วเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขาทำงานดีทำงานไม่ดีเขาทิ้งงานหรือเปล่า มันจะเกิดเหตุแบบลาดกระบังไหมมันจะมีเหตุอะไรที่มีความเสี่ยงกับประชาชนบ้างนะครับ ก็เลยกำลังจะพัฒนาตัวระบบข้อมูล ซึ่งทีมก็ทำงานร่วมกับทางหลาย ๆ ภาคีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hand Enterprise ไม่ว่าจะเป็นทาง โอ ซี พี ที่เป็นองค์กรจากภาค รัฐบาลอังกฤษด้วยที่มาช่วยกันนะครับ ก็พัฒนาพวก Open Data Platform นะครับ ปัจจุบันเราทางกรมบัญชีกลางให้เปิด ห้า ไม่ใช่ สามนะเป็น ห้า field แล้วก็เพิ่มเป็น แปด field ครับ เพื่อให้โปร่งใสมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังทำร่วมกับทาง โอ ซี พี เพื่อจะสร้าง โอ ซี ดี เอส นะครับ ซึ่งเป็น ผมเชื่อว่าเป็น standard ที่ทั้งโลกเขาใช้หมดครับ การมี โอ ซี ดี เอส เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะลด เขาเรียกว่า เงินในการจัดซื้อจัดจ้างได้มหาศาลนะครับ ก็ implement ไปแล้วในบางส่วน แล้วก็จะต่อยอดในปีงบประมาณหกเจ็ด ต่อไปนะครับ โอเคกดไม่ไป อ่าอันท้ายๆแล้ว Open Innovation นะครับ หลาย ๆ อันที่ผมพูดมาเนี่ยกทมไม่ได้ทำเองนะครับ แต่เกิดจากการ hackathon เกิดจากการเปิดเวิร์กช็อปให้กับ นักพัฒนาเข้ามามีส่วนร่วมกับกทมนะครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยเราเปิด hackathon ไปประมาณ สาม ครั้ง เราได้นวัตกรรมมาอย่างน้อยๆก็ สี่ นวัตกรรมนี้ก็คือ อันแรกเนี่ยคือเป็นแพลตฟอร์มให้คนพิการสามารถทำงานที่บ้านได้ แล้วก็คนพิการก็จะมีงานที่มีความหมาย ไม่ต้องมานั่งชงกาแฟ ไม่ต้องมานั่งเสิร์ฟข้าวอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขาอยู่ที่บ้านเขาตอบแชท เเวลา Traffy Fondue เข้ามาเขาสามารถเป็นแอดมินในการตอบแชทได้ครับนี่ก็เป็น Live Chat Agent ที่เอาเข้ามา มีเรื่องของ Public Space Booking Platform ปัจจุบันเนี่ยเราทดลอง เก้า ที่ ใครอยากใช้สวน ใครอยากจองอะไรเนี่ย จองเหมือนโรงแรมเลย ไม่ต้องไปที่นี่ละ เข้าเว็บไซต์ public space dot bangkok เนี่ย สามารถจองได้เลย หรือว่าเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์แสดงผลต้นไม้ล้านต้นนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ของโรงเรียนฝึกอาชีพเป็นต้นนะครับ ปีนี้ก็สนุกมากผมเพิ่งจัด Hack บี เค ไปนะครับ ก็มีคนส่งเข้ามาเต็มเลย เราก็เลือกมาประมาณสิบกว่า สิบห้า สิบห้า ทีมนะครับ เพื่อที่จะมาทำ Traffy Fondue Plus ก็คือการต่อยอด Traffy Fondue ให้ให้มากขึ้นนะครับ เราก็ได้ทีมมา สิบห้า ทีมอย่างที่บอก แต่ฟีเจอร์ใหม่น่าสนใจมากฮะอย่างเช่นฟีเจอร์ผู้ตรวจนะครับเขาบอกว่าบางทีฟองดูเนี่ย ทีมเขตทำแล้วเนี่ย ทำไม่ตรงปกนะครับ อย่างเช่นบอกว่า ทำเสร็จสิ้นแล้วแต่จริงๆคือการเลื่อนออกไปนอกฟิล์มออกไปนอกรูปถ่ายรูปไปแต่ยังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยก็จะมีฟีเจอร์อย่างเช่นผู้ตรวจเข้าไปตรวจนะครับ แล้วก็ทำเป็น quest คล้ายๆโปเกมอนโกเลยให้คนไปเก็บดาวเก็บอะไรนะครับ หรือว่าไปเชื่อมกับ OpenContract เมื่อสักครู่ พอถ่ายรูปร้องเรียนไปปุ๊บรู้เลยผู้รับจ้างเป็นใคร ผู้รับเหมาคนนั้นเป็นใคร สัญญาต้องเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่กำลังพัฒนาร่วมกันมา ก็เนี่ยฮะเป็นรายชื่อทีมที่จะเข้ามาร่วมกับเรานะครับ มากกว่านั้นก็ทำพวก nudge ด้วยทำพวกเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะครับ เอ่อ regulation บางอย่างเนี่ยเรา ประกาศไปแล้วแต่คนไม่ทำตาม อาจจะต้องใช้เรื่องเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็มีการแจกหมวกกันน็อกไปแล้วแสนกว่าใบนะครับ แต่เด็กใส่บ้างไม่ใส่บ้างครับ ล่าสุดบอกว่าใส่เหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แขวนหมวกไว้ที่เดิมนะครับ เราก็เลยทำงานกับนักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะครับ ในการมาดูว่าเฮ้ยเราจะทำไงให้มัน เด็กมันใส่มากขึ้น ก็มีการเอาลายการ์ตูนมีมีหลายนวัตกรรมที่กำลังพยายามทำอยู่นะครับ หรือว่าพวกการแยกขยะ เราก็กำลังทดสอบว่าจะแยกที่ต้นทางเนี่ย อาจจะต้องทำอะไรเพิ่มเติม มากขึ้นบ้างนะครับ ก็จะมีการตั้ง City Lab ในอนาคตนะครับ สุดท้าย Openpolicy ครับ เราเข้ามาด้วยคำสัญญา สองร้อยสิบหก ข้อนะครับ ปัจจุบันทำไปเพิ่มเป็น สองร้อยยี่สิบหก แล้ว ล่าสุดกำลังจะถึง สองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ แล้วก็เว็บไซต์เราก็จะปรับขึ้นมาว่ามีอันไหนที่เราทำไปแล้วบ้าง แล้วก็อันไหนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ถ้าใครอยากดูก็เข้าไปดูที่ openpolicy dot bangkok dot go dot th แล้วก็เป็นการสรุปทั้งหมดว่าอะไรที่เราทำไปแล้ว อะไรที่เรายกเลิกไปบ้างครับ โอเค ก็คิดว่าข้อมูลเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับ ถ้าภาครัฐใช้เงินภาษีประชาชนทุกบาททุกสตางค์อยู่แล้ว เราก็ต้องคืนทุกอย่างที่เราทำให้ประชาชนตรวจสอบได้ แล้วก็โปร่งใสเป็นธรรมนะครับ อันนั้นก็เป็นพื้นฐานที่กรุงเทพมหานครกำลังพัฒนาต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับคุณศานนท์หวังสร้างบุญนะครับโจทย์ใหญ่ๆที่ฟังนะครับ Access to Information สำหรับกรุงเทพมหานครเนี่ยมันไม่ใช่แค่ Access แล้วแต่ Open เนี่ยพอ Open แล้วเนี่ยมันเปิดหลายอย่างเลย Open ที่สำคัญคือ Open Data มันทำให้คนอ่านได้เครื่องอ่านดีคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมครับแล้วก็โจทย์สำคัญอีกอันหนึ่งคือการเปิดของแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะ ทำให้คนอยากเข้ามาดูข้อมูลคราวนี้โจทย์ที่สำคัญสำหรับผมฟังดูแล้วนะครับโจทย์เวลาเปิด Data แล้วให้คนรุ่นใหม่ให้คนที่อยู่ในเมืองมามีส่วนร่วมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็น active citizen แล้วก็ใช้มือถือใช้เครื่องมืออะไรพวกนี้อยู่ง่ายอยู่แล้วคราวนี้การไป drive คนในในกรุงเทพมหานครเองและตามเขตต่างๆเองที่ค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็มีคนที่หลากหลายทำยังไงให้คนเหล่านั้นเนี่ยอินกับเรื่อง Data เห็นความสำคัญของการเปิดเพราะว่าแรงจูงใจเนี่ยสำคัญของภาครัฐโดยเฉพาะหน่วยงานราชการบ้านเราเนี่ยมีปัญหาโจทย์เรื่องนี้เยอะ ท่านรองผู้ว่าลองแชร์เราฟังนิดนึงครับ
คือสำหรับคนรุ่นใหม่ก็ง่ายจริงๆแต่ว่าสำหรับทุกๆคนเนี่ยผมว่ามันต้อง relevant กับเขา
อืม
คือถ้าถามว่าเปิดอะไรที่ควรจะเปิดเป็นสิ่งแรกคือเปิดอะไรที่มันมี เอ่อมันช่วยเหลือเขาครับเอ่อไม่ใช่พูดแค่สำหรับประชาชนอย่างเดียวแต่สำหรับข้าราชการด้วย บางทีเราเราเปิดข้อมูลบางอย่างมันกลายเป็นไปเขาเรียกว่าไป watchdog ไปควบคุมไปประเมินเขา แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเทคโนโลยีนี้มันคือการไปช่วยเหลือเขา ไปทำการทำให้ เอกสารลดน้อยลง ทำงานง่ายขึ้น อันนี้ผมว่าทุกคนจะ happy กับการใช้เทคโนโลยีกับการเปิดเผยข้อมูล อย่างล่าสุดเนี่ยเรากำลังทำโปรเจกต์ร่วมกับทาง Lift หรือว่าทาง โอ ซี พี นะครับในการเปิดข้อมูลของสำนักระบายน้ำ ที่ทำเรื่องของจุดเสี่ยงน้ำท่วมทั้งหมด เอ่อเมื่อกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยทางสภากรุงเทพมหานครอนุมัติงบสี่ประมาณสาม สามถึงสี่พันล้าน ในการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงน้ำท่วม ก็จะมีการจัดซื้อจัดจ้างเยอะมากนะครับในในหลังจากนี้นะครับเพราะฉะนั้น ทาง โอ ซี พี ก็เสนอว่าเขาอยากที่จะมาช่วยมอนิเตอร์ อย่างเงี้ย ถ้าพูดอย่างนี้เบื้องต้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามาจับผิดทีมงานครับแต่พอเราบอกใหม่ว่าทีมงานมีปัญหาอะไร สำนักระบายน้ำบอกเราว่าเขามีปัญหาคือเวลาเขาลอกท่อหรือว่าเขาทำไปแล้วเนี่ยประชาชนไม่รู้
อืม
ว่าเขาทำประชาชนไม่เชื่อมั่นว่าไอ้หน้าบ้านหน้าปากซอยเนี่ยมันลอกไปแล้วเออแป๊บเดียวมันก็จะลง
ครับ
ถ้าเปลี่ยนใหม่ว่าเราไม่บอกว่าเรามาจับผิดแต่กลายเป็นว่าการ Open Data ฉบับเนี้ยชุดเนี้ยมันคือการทำให้ประชาชนน่ะรู้ว่าหน้าบ้านเขากำลังถูกแก้
อืม
รู้ว่าไอ้ที่ท่วมท่วมอยู่ประมาณเจ็ดร้อยจุดในกทมเนี่ย มีคนที่กำลังกำลังจะแก้ให้คุณอยู่ มันเปลี่ยนพลิกพลิกการสื่อสารเลยว่าจากเดิมบอกว่าโดนจับผิดกลายเป็นว่าเรามาช่วยคุณสื่อสาร เรามาเอางานที่คุณกำลังทำเนี่ยทำให้ประชาชนเชื่อมั่นในตัวเรา ข้าราชการก็ดีใจกับสิ่งที่จะที่จะเกิดขึ้นด้วยประชาชนก็ได้รู้ด้วยว่าคอขวดมันติดที่อะไรทำไมเจ้านี้รับไปแล้วทิ้งงานหรือเจ้านี้ bidding ไม่ได้สักทีแสดงว่ากรุงเทพมหานครอาจจะตั้งราคาต่ำไปหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมว่าการเปิดข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการ เอ่อมาควบคุมมามามาจับผิดอย่างเดียวแต่มันคือการช่วยทั้งข้าราชการช่วยทั้งประชาชนเนาะช่วยทุกคนเลยให้ให้ประสิทธิภาพของการทำงานมันดีขึ้นครับ
อืมครับผมเอ่อ ในออนไลน์มีใครอยากจะตั้งคำถามอะไรกับท่านรองผู้ว่าไหมครับหรือว่ามีแชทข้อความมาไหมครับ งั้นผมขอเป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับเนื่องจากงาน
ได้ครับ
Access to Information เราจัดทุกปีนะครับ แล้วก็มีความคืบหน้าอยู่ตลอด ตอนนี้ท่านรองผู้ว่าบอกว่าทำงานมาแล้ว สิบห้า เดือนเยอะแล้วนะครับ ที่ฟังมาผมนึกว่า สี่ ปี คราวนี้ผมอยากถามดูว่าปลายทางแล้วเนี่ย สี่ ปีเนี่ยท่านรองผู้ว่าเนี่ยมีโจทย์อะไรไหมครับ ว่าอยากเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในมุมของกรุงเทพมหานคร นอกจากการเปิดแล้วก็ให้คนมามีส่วนร่วมเยอะๆ แล้วก็เปลี่ยนแรงจูงใจของคนทำงาน โดยใช้การสื่อสารที่ถูกต้องว่า นี่คือการทำงานร่วมกันไม่ใช่การจับผิด แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาของคนนะครับ โจทย์ยาวๆ สี่ ปีเนี่ยมันมีโจทย์อะไรที่อีก สอง ปีกว่าๆมีอะไรที่ท้าทายอีกครับในแง่ของการเปิด Open Data ครับ
อันนี้ผมก็คุยกับทาง โอ ดี ไอ ที่มาช่วยเราเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า Open ที่ยากที่สุดเนี่ย เอ่อไม่ใช่เรื่องระบบ แต่คือเรื่องของ culture เอ่อทาง โอ ดี ไอ เนี่ยมีทีมหนึ่งที่เรียกว่าทีม Open Culture คือทำไงให้การเปิดเผยข้อมูลเนี่ยเป็น culture ของประชาชนที่ ถ้ารู้สึกว่าเขาไม่เปิดเนี่ยจะรู้สึกขาด แล้วจะรู้สึกต้องเรียกร้องกับรัฐบาลชุดนั้น ผมว่า Traffy Fondue วันนี้ถ้าเราเลิกเนี่ย ยังไงประชาชนโวยแน่นอนถูกไหมเพราะเขารู้สึกว่าเครื่องมือนี้ มันคือสิ่งเดียวที่จะ เป็นประชาชนเป็นที่เอ่อเป็นเป็นศูนย์กลางจริงๆ แล้วเขาจะแก้ปัญหาให้เขาได้ นั้นผมคิดว่าทุกเรื่องจะต้องทำให้ได้เป็นจะต้องทำให้เป็น culture ให้ได้ทำไงทุกปีงบประมาณ ถ้าไม่เปิดข้อมูลเนี่ยประชาชนจะโวยเลย ทุกคนจะโวยเลยว่าทำไมไม่เปิดข้อมูล เอ่อทำไงให้ทุกการทำผู้รับเหมาการจัดซื้อจัดจ้าง บอกว่าถ้าไม่เปิดข้อมูลเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมันความผิดร้ายแรง เทียบเท่ากับคอร์รัปชันเลย ถ้าคุณไม่เปิดนั่นแปลว่าคุณมีเจตนาหลบเลี่ยง ผมว่าเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญว่าใน สี่ ปีก็อยากที่ทำให้ culture ของการเปิดเผยข้อมูลเนี่ย เป็นสิ่งพื้นฐานในชีวิตประจำวันของผู้คนให้ได้ครับ
ครับงั้นคำถามสุดท้ายนะครับ เห็นวันนี้มีนักศึกษาเข้ามาดูเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนเห็นรายชื่อที่ลงทะเบียนมานะครับ ท่านรองผู้ว่าอยากจะฝากอะไรน้องๆนักศึกษาไหมครับ ว่าตอนนี้เขาเรียนอยู่ แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเมืองเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแล้ว แล้วเขาอาจจะยังไม่เคยเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆ ที่เมื่อกี้ท่านรองผู้ว่าพูดถึงเลย คราวนี้ถ้าเราจากไม่เคยดูของพวกนี้เลย เราเข้าไปดูเราควรจะเราควรจะคิดยังไงกับมัน หรือควรจะทำอะไรกับมันต่อ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีส่วนร่วมในการช่วยในการพัฒนาบ้านเมืองอะไรประมาณนั้นนะครับ
นี่ผมว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่เอ่อน่าสนใจในแง่ของปัญหาต่างๆนะคือตั้งแต่ผมไปหลายเมืองมาเนี่ย เมืองที่ดีแล้วเนี่ยความยากคือไม่รู้จะพัฒนาอะไร แต่กรุงเทพเนี่ยมีอะไรให้พัฒนาเต็มเลยนะครับ ก็ถ้าน้องๆถ้าน้องๆแบบรู้สึกว่าแถวบ้านเนี่ยมีอะไรที่อยากทำเนี่ย
พวกเราควรจะดีใจไหมครับ
ผมว่านี่คือโอกาส
อืม
แล้วถ้าอยากได้อะไรที่ช่วยเหลือได้เนี่ย ทางกทมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะ เออผมว่ามันมีอะไรที่เป็น low hanging fruit อยู่เต็มไปหมดเลยอะไปเมืองไหนก็รู้สึกแบบ โห อันนี้น่ามาทำบ้านเรานะ อันนี้น่าผมว่าน้องๆน่าจะมีไอเดียที่ที่ทำได้ดีกว่าคน อาจจะที่จะอยู่มานานจนจนรู้สึกว่ามันมันเดิมๆแล้วเออ
อืม คุ้นชินกับมันว่าไม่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 เห็นว่ามันเป็นปัญหานะครับ
ใช่แต่ว่าผมว่าเชื่อว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเห็นอะไรที่ที่น่าเปลี่ยนแปลงเยอะงั้นเอาพลังนั้นนะฮะมาเปลี่ยนแปลงกันก็
อืม
ถ้าขาดข้อมูลอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ ในเว็บไซต์ก็จะมีปุ่มที่สามารถบอกได้ว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ถ้าต้องการที่จะเสนอ solution เนี่ยก็สามารถ propose เข้ามาที่กรุงเทพมหานครได้เลยเช่นกันนะครับ ก็เอ่อเอ่อเอ่อเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน แล้วก็จริงแล้วกทมเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวคนเดียวต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนครับ
ครับ ก็ message สุดท้ายคืออยากจะชวนทุกคนมาทำงาน แล้วก็งานมีเต็มไปหมดเลย อยากให้เข้ามาช่วยกันทำงานนะครับ แล้วก็เป็นงานที่เอ่อไม่น่ายากเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีของที่มีโอกาสจะพัฒนาได้อีกเยอะนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้session ของรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ คุณศานนท์หวังสร้างบุญนะครับ